สวัสดีค่ะ พบกับรายการ
ปั้ม
ปันแปมโชว์นะคะ วันนี้เราจะมารีวิวลูกโป่งกันนะคะ
คือลูกโป่งน้ำนะคะ ไม่ใช่ลูกโป่งเป่าธรรมดานะคะ
นี่ลูกโป่งเป็นแบบนี้นะคะ นี่นะคะ แกะออกมาตามที่นี่นะคะเป็นสี่ขั้นตอนง่ายๆก็เป็นว่าคือเขาให้เสียบสายยางไปในนี้ดูนะคะเขาให้เสียบสายยางลงไป แล้วเขาขั้นตอนที่สองก็เสียบกับน้ำแล้วขั้นตอนที่สามเปิดน้ำฉีดออกมานะคะ แล้วขั้นตอนที่สี่มันจะหล่นลงมาเองนะคะ มันจะหล่นลงมาเองตามน้ำหนักของมัน แล้วในในถุงนี้นะคะจะมีอยู่สามสามชิ้นนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เหมือนกันนะคะ ในถุงนี้จะมีอุปกรณ์แบบนี้มาให้ค่ะนะคะ จะมีอุปกรณ์แบบนี้
เขาไม่ทำอะไรหรอกอันนี้
แล้วก็เสียบ อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อ่ะเดี๋ยวเจ๊หมุนให้ดูเลยค่ะ
แล้วก็เสียบเข้าไปอย่างนี้นะคะ
อันนี้วางไว้ก่อนเลยค่ะ
วางไว้ก่อนเนาะ โอเค แล้วก็เสียบไปอย่างนี้นะคะ แล้วแล้วก็หมุนเหมือนเหมือนที่ที่เราปิดขวดน้ำนั่นแหละค่ะ
อืม
ง่ายมาก
พอเราได้แบบนี้แล้วเราก็เสียบนี้ไปเลย
อ่ะวางลงไปวางส่วนลงไป จับอันนี้ไว้แน่นๆอ่ะนี่แน่นละจับไว้ด้วย เปิดน้ำค่ะแปมแปม
เปิดน้ำได้ปังปัง
อ่ะพี่ปันจับไว้แน่นๆกดไว้ อ่าวางลงไป
แล้วมันก็จะพองขึ้นมาแบบนี้นะคะ
พองขึ้นมา โอ
เปิดเลยค่ะแปม
พอง้ขึ้นมาแล้วค่ะ
เปิดไปเลยเปิดสุดๆเลยแปมแปมแล้วมันจะเป็นยังไงเอ่ย
แล้วมันก็จะหล่นลงไปเองนะคะ
พอมันเต็มมันเป็นยังไง โอ้โหพองใหญ่แล้วค่ะ ง่ายมากเลยเด็กๆทำเลยนะ
เราจะได้ลูกโป่งน้ำกันอย่างรวดเร็ว
ใช่ แล้วมันก็จะหลุดออกมาดูสิ
ทันใจโอ้ยมันจะหลุดออกมาเอง
เห็นไหมหลุดแล้วค่ะ
เออ มันมัดเลย
ปันปันดึงขึ้น ดึงขึ้นดึงขึ้น
ยกขึ้น
ยกขึ้น ยก
โอ้โห
โอ้
หลุดออกมาในทันใดนะคะ
ดูสิดูสิ
หนังยางหลุดเลยค่ะ
มัน มันมี มันมีหนังยางอยู่ตรงนี้ เราต้องช่วยมันดึงนิดนึง มันเปิดพุ่ง
คุณคะ คุณคะ
ไหนคะ
อ้าวเหลืออันหนึ่งครับ
<laughs> โอ้ยดูสิ
ไม่เป็นไรโอ
ช่วยกันดึงหนังยางตรงนี้เร็ว
้
มันจะได้รัด ถือว่าเรารดน้ำต้นไม้ก็แล้วกัน
เออเรารดน้ำ
มันมาหรือเปล่า
มันไม่มา
อันนี้มันอ่ะอ๋อ เกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น
มันเสียเนาะ
มันเสีย
อาจจะมีเสียบ้าง
ไม่แน่แต่ว่าเราว่าเพราะว่าเราได้ที่รดน้ำ <laughs> อย่างดี อันใหม่หนึ่งอัน
แล้วลูกบอลน้ำนี่เขาเล่นยังไงอ่ะ
วัวรดน้ำ เรื่องอย่างนี้ค่ะ
เราต้องเอามาโยนเลยค่ะ
ไปแล้วค่ะ เออโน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 โยนไปต้นไม้ตรงนู้นเออรดน้ำต้นไม้
ฝนตกค่ะ
แปมแปมเอาด้วยค่ะ
โยนไปทางนู้น
อย่างนี้นะคะ
ตูโอ้ ปันปันถือตรงลูกบอลค่ะไม่ถือตรงนี้อย่างปันปันหล่นอ่ะ โยนไป
ทำอะไรครับ
อันนี้ไม่แตกเราเก็บใส่นี่เหมือนเดิมนะ
โอ้ย
แม่แม่โยนแตกทุกอันเลย
นั่นไงนั่นไงนั่นไง
โอ้แม่ไกลที่สุดแล้ว
อ้าวใครจะไปถึงแม่บ้างเอาลูก
แปมแปม
เอาสิ โอ้
<laughs>
รอนเท้า
ไปแล้วไปแล้ว เห็นไหม
แปมแปมแรงที่สุด
สุด
ตัวอย่างอย่าเอาอีกแล้ว
เต็มที่เลยแปมแปม
เดี๋ยวต่อไหม
แปมแปมเต็มที่เลย
โยน
หนึ่งสองสาม โอ้โห เจ๊
หน้าตัวเองแต่ใส่หน้าตัวเองนั่นแหละ
เอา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 มัวนิ่มแล้วเอา เอา เจ๊เอาไกลๆสิ
เจ๊แตกใส่หัวแม่เจ๊ไม่ เฮ้ยแฟนเป็นหวัดอยู่ เจ๊
เจ๊ แปมแปมไหน
หันหน้าไปทางกล้องด้วย ไม่กล้า พุ่งมาด้านหลัง
เออ โอ้
ไงล่ะ
ย
โอ้ โห
ยังไม่
เดี๋ยวแล้วรับไปลูก
อย่าอย่า พอได้แล้ว พอได้แล้ว
อ่ะเก็บครับทีนี้ เก็บเข้ามาเลยครับ
ตายกันหมดค่ะ ยู เพื่อมันสีสัน
เก็บค่ะ